อ่ะมาดูกันค่ะเดี๋ยวพอหมด อาทิตย์นี้
ครับ
ก็จะเข้าสู่ช่วง FIFA Week
อืม
เป็น International Break แล้วนะคะมาเร็วเชียวทีนี้เนี่ยบรรดาทีมชาติต่างๆ
ครับ
ก็ประกาศรายชื่อของนักเตะที่จะไปเป็น Nation League
Nations League
ใช่ค่ะ ก็ดูทีมชาติอังกฤษก่อนนะคะ ทีมชาติอังกฤษเรียกตัวนักเตะใหม่มาติดทีมชาติเนี่ย4คนค่ะ และมีการ comeback ของแฮร์รี่แม็กไกวร์
อืม
นี่ก็ลีคาสลีนะคะประกาศรายชื่อ ทัพสิงโตคำราม
ลีคาสลีแล้วนะไม่ได้คนยังด่าเซาเกตอยู่นะ
ใช่ ใช่ใช่อ่ะคุณป๊อปดูหน่อย มีใครบ้าง
4คนเนี่ยมีมอร์แกนกิฟไว้ไง แล้วก็ทางฝั่งของ
ขออภัยค่ะ
ไอโนนี่
อืม
มาดูเอเก้ติดมาด้วย
ค่ะ
นะครับทางฝั่งของเชลซี นะครับแล้วก็มีอังเกลโกเมส อดีตกองกลางของแม่ปีกดีกว่าไม่ใช่กองกลางหรอก
อืม
แต่ว่าตอนนี้ย้ายไปลิวรวมถึงลิรามินโตอันนี้ตามคาด
ค่ะ
นะครับผู้รักษาประตูก็ เป็นแก๊งเดิมครับเฮนเดอร์สันพิกฟอร์ดนิกป๊อปกองหลังก็เทรนต์โควิลเกฮี คอนซาลิโกลูอิสแฮร์รี่แม็กไกวร์แล้วก็จอห์นสโตนนะครับตามนี้เลยแล้วกัน ข้างหน้าก็โบเว่น
โดนทีมชาติอังกฤษไอเลย
เอเซ่กอร์ดอนแฮร์รี่เคน
อืม
โนนิติดไปด้วยโหฟอร์ม่สุดยอดมากตอนนี้โอลิวัตกินแล้วก็บูกาโยซากาแจ็คกิลิกก็ยังอยู่นะครับ
ใช มีคนบอกว่านี่ลีกเปิดมาเตะไม่ถึงไหนเลยทีมชาติมาอีกแล้ว ใช่ค่ะ
ก็ฟีฟ่าวีคไงฮะ
มีฟีฟ่าวีกันยาตุลานะคะ
ใช่
แล้วก็ข้ามไปอีกที ถ้าจะไม่ผิดปีหน้าเลย ใช่ไหม
ฮะเหรอ
ใช่ปะกันยาตุลาพฤศจิกามีปะ
น่าจะมีนะ
เออจำไม่ได้เหมือนกัน
น่าจะมีอีก
อืม
ก่อนที่จะไปคือยังไงก็ต้องเว้นให้วักให้เขาเตะแล้วอันนี้มันก็ถ้วยมีความหมายไปแล้วมันไม่ใช่แค่
ใช่
friendly match แล้วไง
ใช่ค่ะ
ครับ
นะคะมาดูทางด้านของฝรั่งเศสบ้างดีกว่าค่ะ ทางด้านของดิดิเอเดชองส์นะคะ ประกาศรายชื่อนักเตะชุดเนชั่นลีกที่จะเจอกับอิตาลี
ครับ
6 กันยายน แล้วก็เบลเยียม 9 กันยายนออกมาแล้วเช่นกันค่ะ ก็ drop 3 นักเตะหลักอย่างลาบิโอนี่โอ้ยังไม่รู้จะไปไหนเลยนะ
อืม
ใช่ไหมคิงลิสโกแมนเนี่ยที่ก็ยังรออยู่ แล้วก็มีปาวาที่ ไม่ได้เรียกมา แต่ว่าก็เรียกโอลิเซ่นะคะ มาติดทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรกค่ะ
อันนี้คริสมันก็ยังติดอยู่สิ
ใช่ มีมานูโคเน่ด้วยของกัดบักเข้ามาติดทีมเป็นครั้งแรก
เก่งมากอะตัวเนี้ยที่บอกอะนะ
นะก็ดู
เอานิดนึงไหม
ของ อ่ะ
หลังก็มีโฟโฟน่าเชลซีเตโอเอนังเดส โกนาเต้ของลิเวอร์พูลคุนเด้
ค่ะ อืม
เมนดี้ซาลิบาอูปาเมกาโนกลางก็มีโฟโฟน่า
อืม อืม
อันนี้ยูซุปนะย้ายไปเอซีมิลานแล้วชูเอเมนี่กองเต้หูก็ยังติดอยู่นะครับแล้วก็วาเรนไซอีเอเมรี่ดาวรุ่งที่เก่งๆของเปเช่กองหน้าก็มีอุสมานเดมเบเล่อองตวนกริสมันโคโลมัวนี่เอ็มบัปเป้โอลิเซ่แล้วก็มาคุสตูลาม
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับ
ทีนี้ นี่เป็นช่วง เดี๋ยวรอดูแล้วกัน นี่เป็นช่วงของทีมชาตินะคะ เดี๋ยวหมด เนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ย แล้วก็เบรกทีมชาติละ
ครับ
จะกลับมาแข่งอีกทีก็ช่วงกลางเดือนกันยา
ครับ